สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะพามาดูชุดแต่ง PRIDE Package นะครับ ดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วแต่งออกมาสวยยังไงนะครับ ตามมาเลยครับ อย่างแรกนะคะวันนี้นะครับ ตัว PRIDE Package เนี่ยจะอยู่ในรุ่น Fortuner นะครับ ตัวที่โอจะรีวิวอยู่คือ 2.4 นะครับ 2.4V มีชุดแต่งอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าเนี่ยสังเกตนะครับจะตัดด้วยสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในแพ็กเกจของเขาด้วยนะครับ อันนี้คือของแต่งของ Toyota โดยตรงเลยนะครับ นี่จะมีโลโก้ Toyota นะครับ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเห็นตัวหนังสือ เขียนว่า Fortuner นะครับ อันเนี้ยมันจะดูโดดเด่นมากขึ้นเลยนะครับ ส่วนดูด้านข้างครับ ด้านข้างตรงไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยปกติเนี่ยก็คือจะเป็นรังผึ้งปกติอย่างนี้นะครับ แต่ตัวชุดแพ็กเกจนี้เนี่ยจะเป็นกรอบไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ มันจะตัดเส้นสายแล้วก็ตัดดำด้าน อันนี้คือสวยงามมากนะครับ ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดแต่งกระจังหน้านะครับ สังเกตดูนะครับ จะยาวตั้งแต่ไฟหน้ายาวไปถึงกระจังหน้าเลยนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ ไม่เหมือนใครด้วยครับ ด้านข้างดีกว่าครับมาดูด้านข้าง ปกติแล้วเนี่ยตัว Fortuner ทุกรุ่นนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำแต่เป็นสีดำเงานะครับดูตัดกับหลังคาเลยนะครับ อ่ะขึ้นไปบนหลังคาเลยครับหลังคาเนี่ยปกติก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่แพ็กเกจเนี้ยก็จะมีสติกเกอร์ติดมาเป็นสีดำ คาดหลังคาดำให้ด้วยนะครับ มาที่ กาบข้างประตูนะครับ ตัวนี้สังเกตมันจะนูนมากเลยนะครับนี่จะมีให้ทั้งหมด4ประตู4บานเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเงินนะครับ ให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สวยนะครับเนี่ย สุดท้ายแล้ว นะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสเกิร์ตหลังให้ด้วยนอกจากสเกิร์ตหน้าแล้วก็ยังมีสเกิร์ตหลังให้นะครับอันนี้เห็นไหมครับนี่ถ้าเกิดนี่ขนาดรถสีขาวยังโดดเด่นขนาดนี้นะครับถ้าสีดำเนี่ยคงสวยมากๆเลยนะครับโลโก้โตโยต้านะครับของแท้แน่นอนครับ ส่วนใครที่ดูแล้วนะครับก็คงสงสัยว่าเอ้ยมันเยอะขนาดนี้แล้วเป็นของโตโยต้าด้วยเนี่ยราคามันน่าจะแพงแน่นอนใช่ครับราคาแพงแน่นอนครับ เบ็ดเสร็จแล้วมันอยู่ 60,000 กว่าบาทแต่โปรโมชั่นของเขาครับอยู่ที่ 20,000 นะครับแต่ว่ายังไม่รวม VAT และค่าติดตั้งนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่ง limited นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับทั้งเบอร์โอและเบอร์ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับยังไงนะครับโอขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ